วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่อง หนูกับมด ณ ต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง หนูกับมดสร้างรังอยู่ใกล้ๆกัน ต่อมาไม่นานเกิดฝนตกหนัก ทั้งรังหนูและรังมดก็ถูกน้ำท่วม ทำให้ฝูงมดจมน้ำตายไปเป็นจำนวนมาก ส่วนพวกหนูไม่เป็นอะไรเลย พวกมดเกิดความสงสัยจึงได้ถามหนูว่า ทำไมพวกเจ้าถึงรอดจากน้ำท่วมมาได้ล่ะ หนูจึงตอบว่า ก็เพราะว่าพวกข้าทำทางเข้าบ้านไว้สองทางยังไงล่ะ พอน้ำท่วมทางแรกพวกเราก็รีบหนีออกไปทางที่สองได้ทัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรเตรียมทางหนีทีไล่ เผื่อไว้สำหรับในทุกๆเรื่อง